สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่ผมนะ For Spectre วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน aba กันอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Accelerator กัน มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งขอมาเนาะอยากเห็นผลโดนย้ำใช่ไหม Let's go นี่ไง จับคู่หนึ่งวีหนึ่งตึงๆ โอ้โหเสียงโทรศัพท์โทรมาสักขนาดนี้ก็สัมผัสได้ถึงความตึงความตึงเครียดละ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นก็มาอ่านเลยเนี่ยพอดีว่าเห็นคอมเมนต์แล้วมันอ่านเลยนะ เดี๋ยวก็จะตัดคลิปอะไรอีกโอ้ใครดักมา Let's go โอ้ไม่มีความพร้อมหาอะไรเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาโฟกัสกับจุดนี้ดีกว่าว่ามันจะ same account ให้เราไหมอืม ไหน มาโอ้แต่นานแบบนี้น่าจะโดน มั้ง โอ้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 ค้างค้างค้างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเช็ค ping ด้วยเนาะโอ้โหสองร้อยอีกแล้ว เฮ้ยช่วงนี้เน็ตผมมีปัญหาแล้วเนี่ยปกติร้อยกว่าเองเดี๋ยวแบนตัวใหม่เนาะไอ้นี่สู้ไม่ไหว เล่นโอเค accelerator คันเร่ง <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามันเรียกอะไรอ่ะแต่ภาษาไทยมันแปลคันเร่งอ่ะ เห็น เออแปลไทยของ aba ไหมท่านผู้ชมคันเร่งไงเร่งเครื่องคันแน่ชอบเร่งเครื่องเปล่าหนึ่งวีหนึ่งมี Clash Royale เกมอะไรวะ Clash Royale เหมือนเคยได้ยินมันมันคุ้นอยู่ในหัวนะผู้ชม มันเหมือนเคยได้ยินเว้ยเอ๊ะที่ไหนวะเกมอะไรอ่ะ จำไม่ได้ช่างมันละกัน มาเราเจอกับโอ้ จีส น่ากลัวนะเนี่ยน่ากลัวไอตัวนี้น่ากลัว รัดชัวร์ โอเครัดชัวร์ ใครโอเคหมดมันก็ไม่น่ากลัวหรอกเพื่อน อืม อืมนี่ไงโหเปิดมาก็เล่นเลยมา รัดไหมเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไอ้หนูตัวพี่มีเคาน์เตอร์ นิ่งไปซะเอ้ยบล็อกทันได้ไงกันบ้าเขาต้องมองเห็นอนาคตแน่ๆอนาคตจะดึงดูดผู้ใช้ Stand ด้วยกัน oh shit เขาใช้คิงคิมสันในการมองอนาคตผมครับท่านผู้ชม โอ้ อ๋อ ดูสวนได้ไงวะเมื่อกี้ อืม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  ลอยแบบนี้โอ้โหเป็นการ trade ได้ดีครับ trade มาครับ trade มาโอ้โหเปิดมาก็เดือดแล้วเจอดาไม่กา <laughs> กาคูเจอดาไม่โกคูรัชชัว กันไว้ก่อนอ้าว Dragon Rush เหรอ Dragon Rush นี่ไง rush แล้วไง rush rush อ้าว <laughs> โอ้ โอ้เป็นการต่อสู้ที่สูสีนะครับถือว่า จี จี ก็ออกเซิร์ฟหนีเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มา ตอนที่แล้วผมนึกว่าเขาแหลกนะเห็นการเคลื่อนไหวเขามันแบบเหมือนแบบกระตุกกระตุกผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่เน็ตผมหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ผมคิดว่าเขาแหลกเขาเลยหลุดแล้วมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชมกินน้ำหมด เอ เอส เอ็ม อาร์ ป่ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ <laughs> รอเสียงไม่ขึ้นเลยเบรอไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> ทำอะไรเนี่ยมามาต่อกันเลย ตาที่สอง let's go อ่าแบน <laughs> นับ เราเจอ ไอ คิว Shop นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ น่ากลัวเนี่ย Pro Friend ซะด้วย Professional เขาแบนใคร ตัวนี้ตัวอะไรปิโกไม่ใช่ปิโกโลสิ อ๋อโกคู โกคูหมุนสวิง ใช่แน่แน่ใช่แน่แน่ใช่แน่แน่ Destroyer Tournament นะครับท่านผู้ชมอุ้ยเขายืนนิ่งเลยวะเชี่ยมือโปรชัวร์ไอสัตว์แย่ละแย่แย่แน่แน่แย่แน่แน่แย่แน่แน่ท่านผู้ชมแย่แน่แน่แย่แน่แน่ เฮ้ย คาซึมะ เฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ยมัน steal รัวๆแล้วมัน ulti นี่น่ากลัวมากเลยท่านผู้ชมแต่ steal มันบล็อกได้นะโอ้ยเฮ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 ้ยเปิดมาเปิดมาเอาเลยเออได้เลยถ้า ได้เลย skill <laughs> ถึงจะไม่ทะลุ ถึง skill จะไม่ทะลุบล็อก แต่ก็ได้ลอง steal มันเคาน์เตอร์ได้ไหมถึงมันจะไม่มี damage มันกันได้เพื่อน แต่เขาตีเร็วกว่าผมโอเค buff ตีเร็วเขาหมดละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ย โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมตกใจนะครับ เออเขามีฮิวด้วยนะต้องระวังหน่อย ติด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 ที่โอเคหนึ่งสองสามสี่ โอเค เอ้ยเดี๋ยว knockback ลงมาแล้ว knockback น่าจะแรงกว่านะเพราะผม combo ต่อไม่ได้แล้ว นึก นี่ไงแลกแลก trade what what the hell ว้าว เนี่ยขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา เอ้ยโอ้โอ้โหกินไปโอ้กินกินกินโคตรเยอะเลย โอ้เมื่อกี้ผมเคาน์เตอร์ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น เราจะเปิดนี่เข้าไปเออโอ้ โอ้ยแต่โดนดอกที่แรงกว่า อืมบล็อกใช่ไหมล่ะ บล็อกใช่ไหมล่ะ บล็อกใช่ไหมล่ะ มันโอ้ งั้นผมรอใช้ไอ้นี่ดีกว่า เอ้ยโอ้โหเขาดูผมอีกแล้วอ่ะ เขาจะบล็อกเพราะงั้นแล้วก่อแตกยังไงก็โดนอืม อยากจะ combo อยู่นะครับแต่ว่าโอ้โอ้คาซึมะเนี่ยน่ากลัว มัน เคาน์เตอร์ อืมนั่นแหละนั่นแหละลองธนูธนูน่าจะมาละ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ บอลบล็อกชัวร์อ่า ลืมไปว่าอยู่บนฟ้า ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ steal ต่อใช่ไหมล่ะ ก็เลยต้องต่อแบบนี้ด้วย steal ชัวร์เฮ้ยไม่ใช่ steal อ่ารู้ครับรู้ เดี๋ยวรอ quake ก่อนรอ quake รอ quake เฮ้ยกระโดด ส่งสัญญาว่าเรากำลังใช้ skill นี้ก่อแตก ทุบ วนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเกมจบเนี่ยแหละมา ทำโอ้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 โหฮิวนะครับเดี๋ยวรีบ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 หน่อยดีกว่า เปิดเคาน์เตอร์ดีกว่าเฮ้ยซิล ยังยังเฮ้ยลบ เฮ้ยมิกิเตะได้เหรอโอ้โหซิลติดเฮ้ย ผมแย่ละถ้าเกิดเขาได้ ulti นี่ผมแย่แล้วเนี่ย เขาจะตอบผมเป็นอย่างนี้เรื่อยๆจริงดิ อ่าเคาน์เตอร์นะมีเคาน์เตอร์นะระวังระวังผมระวังก่อน โอ้เขาบล็อกหมดเลยอ่ะแล้ว skill ผมก่อแตกอันเดียวเนาะเฮ้ยหลบ อืมต้องก่อแตกบ้างเหรอวะ อืมเอ้ยผมรีบผมรีบกดเกินไปผมน่าจะ combo ต่อแย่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 เลยเมื่อกี้ พลาดผมพลาดจริงนี่ไงโอเค ก็ตลอด ulti เขาน่าจะใกล้เต็มแล้วนะผมต้องระวังหน่อยละ ไม่งั้นเขาจะเต้นตึ้ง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  ติว รู้น่ะ น่ากลัว ใช้ใช้แบบใหม่ๆมั่งดีกว่า เทคนิคเดิมๆ เดี๋ยวมันซ้ำซากนะท่านผู้ชม เอ้ยอุ้ยเคาน์เตอร์อยู่แป๊บเดียวผมลืมโทษโทษโทษ รอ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  รอไม่คือเขาบล็อกให้รัวๆเลยนะ เอ้ยอุ้ยแลกปะเนี่ย แลกปะเนี่ยโอ้ไม่แลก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 ผมเสียผมเสียผมเสียแน่ ทุบก่อนเผื่อโดนโอ้ยเขาใช้ Darkness กะจะเคาน์เตอร์ผมนะครับ ระวังระวังหน่อยดีกว่าระวังธนูเขา เดี๋ยวผมจะแชร์เควกในอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่า ยกเขาขึ้นไป ตอนนี้ระวังธนู โอ้ย อุ้ย ติดเหรอ สวยดิ ชอบเล่น step แบบนี้ใช่ไหมหืมโอ้ย ไม่เข้าไป combo ไม่ได้นะครับ เสีย โอ้ย ถ้าเข้าไปเมื่อกี้ผมเสียแน่ ยังไงผมว่าโดนสวน เอ้ย อีกแล้วเหรอ ระวัง ระวัง ระวังมากเลยตอนนี้ <laughs> โดนตัวเองซะบ้าง มันจบแล้วเพื่อน เอ้า เอ้าทำไมกด skill ไม่ติด ผม ping เหรอ โอ้ย เมื่อกี้แย่มากเลยผม ping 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 อ่ะ ไม่ ถ้าเมื่อกี้กดไปเขาน่าจะตายแล้วนะ เสียสามชีวิตแล้ว แย่แย่แย่เฮ้ย ตอนนี้ผมรอเคาน์เตอร์ธนูเขานะครับ รอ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 ดีกว่า หาโอกาส เขาไม่น่าจะ steal ผม รู้ดีดิ รู้ดีเหรอ <laughs> รู้ดีเหรอ ฮะ จะเล่น step แบบนี้ใช่ไหม ได้เลยโคตรไหน <laughs> ติดอย่างนั้นไปนั่นแหละ เขาจะ steal แน่เลย ถ้าเกิดเขา steal อ่ะ มีสิทธิ์ก็ไม่มีสิทธิ์ ผม เอ่ออ้าวเอ้ย โอ้มีเคาน์เตอร์นี่หว่า ตกใจเลยเนี่ย ulti เขามาแล้วชัวร์เลย เขาขโมยผมไปขนาดนี้ ระวังธนูครับ ระวังธนู อืม ตัวนี้มีเคาน์เตอร์นะเพื่อน ระวังด้วย อุ้ยท่านผู้ชมผมยังไม่เสียทั้งชีวิตเลยเนี่ยถือว่าผมใจเย็นมากเลยนะ ติดไหมโอ้ย อืม เฮ้ย โอ้ ร้ายนะเราอ่ะ ร้ายนักนะ ร้ายนักนะ ซิล ยังไม่ซิลอยู่นะ นี่น่ากลัว อ่ะควรจะมีอีกเทคนิคนึง เฮ้ยเขาเปิดเลยว่ะเขาเขาจะเอาผมไม่ได้แน่เลย เฮ้ยธนูเฮ้ยอุ้ยผมกลัวท่าธนูอ่ะ ผมกลัวท่าธนู ธนู โอเค ธนู ธนูระวัง โอเคครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม ระวังระวังเขายังมีท่าดูดอยู่ ติด โอเค ถ้าติดผมได้ ulti โอเค ผมไม่เสียครับ ผมไม่เสีย no more มันจบแล้วเพื่อน มึงโดนพลาสมากูแน่ พลาสมาเว้ย โอ้โหเขายอมแล้วครับ เขายอมมาโดนนี้ผมเลยนะ ฮึบ มันจบแล้ว ไหนๆก็ยอมแพ้ จีจีครับ จีจี โอได้ skin ไม่ได้ละ โอเคครับ โอ้มีเซลอาชิรามาติดอยู่ด้วย โอเค ไอตานี้ยาวหน่อยนะ สองตาก็น่าจะสิบนาทีแล้วล่ะ แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้สนุกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เพิ่งตื่นด้วย อาจจะหมดแรงเนาะ เพราะว่า อัดไปก็สองสามตา เดี๋ยวจะเอามาใส่คลิปสักสองตาละกัน อ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ขอให้สนุกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมเล่นไม่ entertain ยังไง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบาย